วันนี้นะคะมา The Secret Sauce Unique Prime เองก็อยากจะเป็นซอส เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วใส่ปลาร้าแม่บุญรำก็ได้นะคะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วเออหรือว่าอยากจะเป็นเขาเรียกว่าตอนนี้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว อยากจะเป็นเครื่องเคียงเล็กๆ ถ้าจีเกียมีจีเกียจะมีเอ่อพริกพริกเปรี้ยวใช่ไหมคะน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวเนี่ยให้เราจิ้ม มันจะได้อร่อยจะได้กลมกล่อมไปพร้อมกันค่ะ ซอสของ Unique Prime เองมาเริ่มจาก S กันก่อนเลยค่ะ Structure โครงสร้างพูดแล้วพูดอีกค่ะว่า เราจะต้องมีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง สอง ค่ะ เราจะต้องมี access ค่ะ การเข้าถึงนะคะ หรือว่าการที่บอกว่าเราจะไปตรงนั้นเนี่ยเราจะทำยังไง เราจะไปยังไงได้บ้าง เราต้อง access เราต้องเข้าถึงนะคะ สาม ค่ะ unlock ปลดล็อกตัวเองก่อนค่ะว่าฉันทำได้ ไม่มีใครบนโลกนี้ทำไม่ได้ค่ะ แค่ว่าเราจะค่อยๆทำมันทำช้าทำเร็ว ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป หรือว่าจะก้าวกระโดดไปเลยค่ะ นอกจากนี้แล้ว Connect ค่ะ วันนี้ทุกคนมาในงาน The Secret Sauce ก็อยากจะ Connect กับผู้ประกอบการ ก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยประสบความสำเร็จในรูปแบบไหนได้บ้าง แล้วก็จะทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ รวมถึงสุดท้ายค่ะ Expand มันคือการขยายค่ะ อีสาน to global ตามชื่องานเลยนะคะ วันนี้เราจะ expand ไปตลาดโลกพร้อมๆกันค่ะ